ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่างนี้ก็มารีวิวครับ เครื่องยนต์เจ้าพลังแปดห้าครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องหลวมนะครับใช้งาน วิทปั๊มหน้าสี่อยู่ครับ แปลงฝาแปลงฝาข้างเป็นเจ้าโลกครับ อย่างนี้ครับ เครื่องที่ดี เครื่องใช้งานเองครับ นี่สูบน้ำเข้านาสบายสบายกำลังดีนะครับรุ่นนี้ครับ จะเทียบเท่ากับก็เท่าพวก เก้าห้าอะไรสบายครับกำลังก็ไม่หนีกันครับพอๆกันครับ <laughs> น้ำไหลดีครับ หน้าสี่นะครับ โอเคครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ